เอาแหละมันบ่ยอมดอกขึ้นพูดแท้
ยก ยก
สบายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้ก็มาสร้างบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาคือเก่ากับหมู่กับเพื่อนเนาะ
มึงโอนเงินกูหรอวะ ห่วยไว้ไหนเออ
บรรยากาศเอ้ยอยู่ไร่อยู่นาก็สิประมาณนี้แหละ
โชว์ดูได้เด้อ
อู้จะบอกมีช่างคุณ
ที่
ติดตาม
สุธี
อัดหน่อยเด้อหน่อย
ติดตามตอนต่อไป
อัดสิเด้ออัดสิ
มื้อนี้เราสิมากิน
กูไปหากันอะไรเนี่ยหนู
อยู่ตรงหน้าเนาะ
ตลาดให้กันอะไรเนี่ย
บรรยากาศแบบยามแลงนะ
เออได้ได้ได้
อัดจำเลยได้ผิดเลยเพียงเด้อ
สีเหลื่อมตาแน่แ
เออ
โอเคโอเค
สงแดดมันส่องมาใส่
มา
โอเคอีกแล้ว
เปิดแล้วเปิดยัง
มึงอ่ะคำคมลืมเลย
ลืมคำคม
คิดคิดทางห้องบ่
กูบอกว่านี่กูอายมึงบึดถีบมึงไพ่กันเนี่ย
แอะมานะ
มาสี่สี่นี่มา
ฮะ
ไพ่กันเนี่ยวันนี้โตกูเอาหันไปอีเมืองว่าอีเมืองจนว่า
ให้เสียสื่อมา มา
ดึง
มา
อ่านเปล่า
ดึงเลยนะ
บ่กูมักสี่สี่
คิดออกตีนมึงอ่ะ
ให้เสียสื่อมาเอาบ่
เออนะ
มึงส้นกับงูอีกเลยทายไปต้องพี่จังอ่ะส้นเอ้ย
เออนะ เอาบ่หมู่ เอาวันมันสี่สี่นี่
ทายทั้งหมู่
สี่มัน
ให้เสียสื่อ
คนบ่ครบที่
กูไปได้ออกกันเพื่อสิบสามพัน
ยังเว้ย
บ่คนสิดินนี่ครบบ่
ดินยัง
เท่เด้เท่ดุกรีบึดคนอยู่นี่นี่รีบึดทุกคน
เออนะบ่ได้ย้านอยู่ดอก
โอ้โกอันนี้ก็สะบัดแล้วแล้ว
เขายังบ่เห็นลีลาเขาเดี๋ยวนี้
โอ้ความไม่ดีเป็น
ยิ่งอยู่เลย
โอ้โหเอาเบิด
เป็นเดือนก็บ่อุ้มหรอกสิเด้ย
บอกจะถ่ายเอาเบี้ยนี่จะลงเพจนี่ก็ละเสะ
ช่าง ตาย
บุญใหญ่กันละแสง
มานี้กูถ่ายเองมานี่
โอ้มันเจ้าก็เฉะเลย
มานี่กูถ่ายเอง
ชัวออกตีคาแค่ผมมึงอะวาน
ทายตั้งพี่ส้นเอ้ยมึงเสือกูนี่
เจ้าแล้วนี่กูสิเบิดจะหน่อย หมูโบนบ้านอะไรจะเถื่อน
พุ่นวิวก็ไปทางพุ่น
ศพ
บุญเราใส่มุ้งนี่เด้อเดี๋ยวนี้
ศพ
ฮะ
มึงว่าแล้วมันไม่อยากโอนวัดกูนั้นนิดกูสิเบิดไอ้นี่
เราประทันโอนให้ยังว่ากูก็ยังสิเบิดเลย
อ้าวตัวแจ่มบเลย
กูยี่นิดแล้วนี่กูเบิดนี่
พวกท้องผ่า
มานี่ถ่ายเอง
เบิ้งเลยถ่ายเอา
มาแบบนี่นะนี่แบบอันนั้นเลยนี่
เออมึงก็นั่งเลยมึงเดี๋ยวนั่งนี่ดิเด้อจะลงเพจตะแหลกนี่
หาติดตามตอน
โอ้มันก็รอแล้วนะทิศ
ตอนปิ้งฮอนดอกเนาะ
เขาเขาเว้ย
มื้อนี้มุดไกลๆจะหน่อยคนกำลังเช้าตก
นี่อย่าแนมเขากล่องไล่ตีแบบธรรมชาติเลยว่าแล้วก็
เออแบบ แบบนั้นเลยแบบ
แบบ
เอาได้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 
เออเยอะ
ธรรมศาสตร์ กูงามเดียวสิเด้อ
หยุดหยุดหยุดเธอไหนได้
โอ้ยแม่จะไปอยากเอิ่นกระหนาวกูบ่
ปกกันได้ตรงนั้นไปได้
กูขังบ่เขาบ้า
เดี๋ยวนะ เอาละลายมุมแล้วตัวนี้
กูนี่กูนี่
โอ้ไปถ่ายมึงไปกล่องแตกสุดเลย
ได้เลยปะซน
มึงกินไว้เบี้ยหันไม่สิจ้างดอกขนาดเบี้ยยังจ้าง
มึงกู กูท้าเถื่อนเมียอย่างนี้สามแสนหาโอ้เพลงตายเลย
ถ้าไฟดังเฮ็ดทีมหนึ่งเลยเด้อนี่เม็ดหนีเฮานี่อย่าว่ามีแต่ช่องคน
ว้าว
มามา